สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันพระเนาะนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนนะครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็ตื่นเช้ามาทำบุญปล่อยปลานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีจ้านะครับ เมื่อคืนฝันดีมากๆเลยนะครับ ก็จะเล่าความฝันให้ฟังเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้า สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีครับทุกๆคนเลย สวัสดีจ้านะครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็ตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรนะครับ วันนี้วันพระ สวัสดีจ้า แป๊บนึงครับ สวัสดีจ้านะครับ วันนี้วันพระเนาะ ก็ตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรนะครับ ไปซื้อปลามาปล่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้วันพระเนาะ ก็ตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธเนาะ วันนี้วันพุธนะครับ ก็อาจารย์ต้นก็มาทำบุญปล่อยปลานะครับ ก็เมื่อคืนจะเล่าความฝันให้ฟังเนาะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอทำบุญนะครับ เข้ามาครั้งแรกจ้า สวัสดีจ้า งวดที่แล้วก็มีโชคเนาะ แต่ผมฝันเนี่ย ผมฝันเห็นเป็นตัวสีแดง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปล่อยปลาพร้อมๆกันเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในบุญนะครับ เสียงชัดไหม ภาพชัดไหมครับ เสียงชัดไหม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับ นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้านายอรุณธร จิตภานุธนดล เกิดวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2525 วันนี้ตรงกับวันพระใหญ่ ก็ขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ซื้อปลา ทั้งหลายเหล่านี้ ให้หลุดพ้นจากคมมีดคมดาบ ความเจ็บความป่วยความตายทั้งหลาย ขอให้ท่านจงหลุดพ้นจากความตายเหล่านี้ ก็ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาช่วยปลดปล่อยพวกท่านจากปลาหน้าเขียง ก็ขอให้บุญกุศลนำพาให้ข้าพเจ้าตลอดจนถึงทุกๆท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้ ขอให้มีโชค มีชัยกับอาจารย์ต้นสาริกาดำ ก็ขอให้นะครับ ใครไม่เคยมีโชคก็ขอให้มีโชค ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ขอให้ได้โชควันนี้กับเลขที่อาจารย์ต้นฝันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมฝันว่านะครับ ขับรถไปที่ไหนสักแห่งเนี่ย แต่ไม่รู้นะครับ แล้วนะครับ อยู่ๆนะครับ ก็มีนะครับ มีคนมาบอกว่าฝากเอาเลขตัวนี้ไปทำบุญด้วย เอาเงินมาให้นะครับ 750 บาท 750 บาท ผมก็คิดว่าน่าจะ 750 ครับ 750 นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะว่านะครับ ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในบุญก่อนเนาะนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนำพาให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนถึงทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์นะครับ นะครับ กดไลค์แชร์ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะนะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะครับ หนองน้ำนะครับ ขอบารมีนะครับ องค์ปู่พญานาคราช ตลอดจนถึงนะครับ องค์แม่สาริกางิ้วดำ ตลอดจนถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลาย ที่รักษาดวงชะตาของข้าพเจ้า จงได้รับอานิสงส์ผลบุญและเจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้เราสิ้นจากวิบากกรรมซึ่งกันและกันในภพนี้ชาตินี้ ก็ขอให้บุญกุศลนำพาให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สาธุ นะครับ 750 บาทนะครับ นะครับ ตัวที่ผมชอบก็คือนะครับ 750 นะครับ นะครับ 750 กับ 65 นะครับ นะครับ 750 กับ 65 นะครับ ผมพูดให้ฟังเลยนะครับ นะครับ 750 กับ 65 อนุญาตนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในบุญเนาะ อ่ะนะครับ ประเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะนะครับ สวัสดีจ้านะครับ กดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับ เสียงชัดไหม ภาพชัดไหมนะครับ อ่ะ ตัวที่ผมชอบครับ รัฐบาลเนาะนะครับ นะครับ ผมไม่รู้นะ แล้วแต่ความชอบครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ใครที่เข้ามาครั้งแรกเนาะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไม่เป็นไรเนาะ ส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่ม เดี๋ยววันนี้จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 9 นะครับ 9 นะครับ นะครับ 9 นะครับ ผมชอบ 750 นะครับ 750 ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ 65 นะครับ เห็นไหม 57 65 อะไรนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความฝันของผมเองนะครับ คือฝันมีคนนะครับ มาบอกว่าเอาเงินไปทำบุญด้วย 750 บาทนะครับ 750 บาทนะครับ นะครับ 750 ลาวที่ผ่านมาเนาะมันออก 057 นะ 057 ใช่ไหม ผมก็คิดว่าไทยน่าจะมา 750 ไหม ถ้า 3 ตัวนะ 2 ตัวก็ 65 ผมก็บอกแค่นี้นะครับ นะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะ ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ กดไลค์แชร์ก่อนนะค่ะนะครับ ใครเข้ามาดูครั้งแรกกดติดตามที่เพจด้วยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างวดนี้ครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับ งวดที่แล้วครับ ผมให้ดูเลยครับ งวดที่แล้วครับ นะครับ นะครับ 729 ครับ 729 720 นะครับ แล้วก็ 54 ได้ทั้ง 72 ได้ทั้ง 54 เนาะ อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ ดูครับ งวดที่แล้วปังไม่ปัง อันนี้คืองวดที่แล้วนะ ถ้าใครที่ติดตามนะครับ ก็จะเห็นนะครับ คือบอกก่อนว่านะครับ ผมแค่บอกให้ดูว่านะครับ อาจารย์ต้นให้จริงนะครับ ผมไม่เคยหวงเลขหรอก แต่ว่ามันเป็นความฝันเฉยๆครับ นะครับ ใครติดตามนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยเนาะนะครับ ดูครับ คนที่เขาได้โชคนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบ 750 50 65 นะครับ 67 เนี้ยนะครับ มีไหม มีครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อได้ไหม 67 นะครับ มีอะไรนะ สวัสดีจ้านะครับ คือเล่าความฝันให้ฟังเนาะนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ดูเขาได้งวดที่แล้วเนาะนะครับ งวดที่แล้วครับ นะครับ งวดที่แล้วนะ คนที่อยู่ในกลุ่มนะ เขาได้ครับ งวดที่แล้ว ปังมากๆเลยนะครับ 9 มิถุนาจ้านะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วคือได้โชค คือต้องบอกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ 3 ตัวนะครับ ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกเนาะนะครับ นะครับ งวดนี้ผมก็ให้ เนี่ย ผมไม่รู้ครับ เอาไม่ออกนะครับ ผมไม่รู้ 50 750 ใช่ ใช่ 750 แล้วก็นี่ครับ 5 คือถ้าพูดถึงเนี่ย ผมให้ดูก่อนเสมอ ผมก็เล่าให้ฟังก่อนเสมอ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันพระเนาะ ผมก็เลยมาปล่อยปลานะครับ ก็มาซื้อดอกไม้ปล่อยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ซื้อดอกไม้นะครับ ไปไหว้พระ <coughs> พูดผิดนะครับ คือทะเบียนรถ นะครับ สวัสดี สวัสดีจ้า นะครับ 65 ใครที่ติดตามผมครั้งแรกเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยเนาะ ใครที่ติดตามครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามที่เพจนี้ด้วยเนาะนะครับ นี่ครับ ใครแคปทันนะ นะครับ แล้วก็ 65 นะครับ เห็นไหม มีแค่นี้ครับ แล้วก็นะครับ ผมชอบ 65 นะ คือผมก็ยังคง 65 เหมือนเดิมนะครับ 65 ทะเบียนรถคันนี้นะครับ ผมเอามาทำบุญอยู่สองรอบแล้ว วันนี้วันพระ วันนี้วันพระไปซื้อดอกไม้นะครับ ไปทำบุญเนาะ วันนี้ไม่ได้ เข้ามาใหม่ค่ะนะครับ นี่ครับทะเบียนนะครับ 765 นะครับ เห็นไหม อะไรนะ ใช่ 750 สามตัวเนี่ย 750 50 ด้วยนะครับ อะไรนะ คืออันนี้เป็นหนองน้ำครับ ก็มาทำบุญปล่อยปลา ปล่อยปลานะครับ วันนี้วันพระตรงกับวันพระใหญ่ ก็นะครับ เดี๋ยวก็ซื้อดอกไม้นะครับ มาทำบุญ วันนี้ตรงกับวันพระ ตรงกับวันที่ 9 สวัสดีจ้า ออกกำลังกาย
จ้า มาปล่อยปลา
จ้า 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 <laughs> โอเคเนาะนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วเนาะ ก็ขอให้นะครับ มีส่วนร่วมในบุญอธิษฐานในวันนี้เนาะ คือให้ได้แล้วค่ะในกลุ่มค่ะ เดี๋ยว 750 เนี้ยผมจะลงให้ในการบ้านนะครับ 750 นะครับ นะครับ 750 นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูก่อนนะครับ